Welcome to the Thai Ghost Podcast. Listen to the Beyond.
แต่พอตอนเช้ามา เขาพบเป็นรอยเท้า รอยเท้าเล็กๆของตุ๊กตาเดินออกไปนอกบ้าน สิ่งที่เล็ตต้าทำอ่ะเป็นสิ่งที่ดีในตอนแรก แต่อาจจะหลอกล่อเพื่อให้ทำในสิ่งชั่วร้ายก็ได้
นั่น
แล้วพูดถึงเด็กที่จมน้ำแล้วเล็ตต้าขยับ สยอ
สยอ
ง
ง
ศาสตร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เริ่มเรื่องกันที่ว่า น้องติดตุ๊กตาตัวนี้เหรอ
ใช่แล้ว มันคือหมอนเน่าน้องเอง
เห็น เหรอ
อืม
เห็นเอามาทำงานตั้งตั้งแบบตั้งหลายครั้งหลายอะไรก็
อืม
อันนี้คือตัวตัวแบบ
ทำมาเป็นบอกหลายครั้งก็ทุกวันน่ะ ก็เห็นน่ะ
เออ
ทุกวัน <laughs> ใช่
อันนี้คือ ตุ๊กตาประจำตัวเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าหายไปเป็นไง
ก็ไม่เป็นไงก็คือไม่มีมันเฉยๆ
โอ้โหแบบแบบไม่เศร้าไม่เสียใจเลยเหรอ
<laughs> เออ อืม ไม่เสียใจ
มีกลิ่นน้ำลายปะ
ไม่มี
เอ้ย
เพราะว่าไม่ได้เออ ก็มันไม่ได้อยู่บ้านมันอยู่ออฟฟิศ
ก็เห็นนอนหลับอยู่ในออฟฟิศ
เอ้ย ไม่จริงนะคะทุกคน เปล่า
<laughs>
เปล่า อันนี้วันนี้จะบอกว่าไม่ไม่เห็นหรอกว่ามีอะไรแปลกๆไป น้องไม่มี iPad นะ
เออ เพราะว่าใครลืม
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ไม่จะบอกว่าวันนี้ตั้งใจที่จะมาฟังพี่โดยเฉพาะเลย
ไม่บอกความจริงไปว่าลืม
เออ เนี่ย ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
<laughs> บอกความจริงไปเลยว่าลืม
<laughs> เออ
ลืมไอแปดใช่ไหม
จะใช่ค่ะทุกคนขอโทษทีนะคะทุกคน
เออเออ
เขาก็เลยต้องเอา iPad เราไปเลย
เออ
เออ
ทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องราวในวันเนี้ย
ใช่เหรอคะ
<laughs> คือเรื่องเรื่องในเรื่องในวันเนี้ยมันเกี่ยวกับที่พี่ถามก่อนแหละว่า
อ่ะพี่
ตุ๊กตาตัวเนี้ยน้องคือแบบติดรักมันมากแล้วแบบอยู่กับมันตลอดเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่พี่
แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งอะตุ๊กตาตัวเนี้ยโดนผีเข้าอะ น้องจะเก็บมันไว้ป่ะเอาง่ายๆมีผีสิงอยู่อะน้องจะเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ป่ะ
อืม อุ้ยแต่มันเราก็ติดมันเนาะ ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
กลัว กลัว กลัวแบบว่ากลัวเป็นอะไรขึ้นมากลัว กลัวตาย <laughs> กลัว
แต่มีคน
เฮ้ย พี่ได้ยินไหมเมื่อกี้
เออว่ะ
เอาแล้ว
ตุ๊กตามีผีสิงโยนทิ้งไปเลย
อืมอย่าเพิ่ง <laughs> อ่ะ
<laughs> ที่พี่จะเล่าวันนี้ก็คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เก็บตุ๊กตาผีสิงกว่าห้าสิบปีเป็นไง
ค่ะ เก็บมาเหรอพี่
คือเขาอะเจอเก็บได้แล้วก็รู้ว่าตุ๊กตาเนี่ยมีผีสิงอยู่แต่ว่า เก็บไว้ที่กับตัว
เออ
กว่าห้าสิบกว่าปีอ่ะ
ทุกคนลองคิดดิปกติเราก็จะได้มาด้วยกันอ่ะพ่อแม่ซื้อให้ก็คือซื้อแหละอืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อแต่ว่าถ้าเก็บได้เราต้องชอบโหแสดงว่ามันต้องสวยมันต้องดูดีมันต้องแบบดูน่ารักมากๆแน่ๆ
อ่าฮะ อืม
ก็เลยถึงแบบน่าสนใจแล้วก็เก็บมาได้ถึงขนาดนั้นด้วย
น่ารักหรือไม่น่ารักพี่ไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวพี่บรรยายให้ว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นยังไงตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่า
ได้
เล็ตต้า เดอะดอล
อ่าก็ต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อืม ใช่
น้อง น้องเลต้า
น้องเล็ตต้าเดอะดอ
นะ เออ
เล็ตต้า The Doll เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นตุ๊กตาที่ตุ๊กตาผีที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยนะ
อุ้ยเออน่าสนใจพี่ไหนไหนพี่เล่ามาสิ
เออ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า เล็ตต้า The Doll เนี่ยมันมีลักษณะยังไง
ได้ค่ะ
ตัว เล็ตต้า The Doll เนี่ยคือตัวมันจะเหมือนเป็นแบบเด็ก
อืม
ที่มีรอยยิ้มตาโตๆมีผมยาวๆแต่ผมเนี่ยเป็นผมจริง
ตุ๊กตาผมจริง
ใช่ตุ๊กตาเนี่ยทำมาจากผมของของตุ๊กตาไม้เนี่ยเออตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาไม้
ค่ะ
ผมของมันนะเป็นผมที่
ผมคน
ที่คนเขาคาดว่าน่าจะทำมาจากผมของคนที่สร้าง
อ๋อ
ซึ่งคาดเดาว่าคนที่สร้างอ่ะอาจจะเป็นยิปซีคือลักษณะของตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาของโรมาเนีย
อืม
เป็นตุ๊กตาที่ชาวยิปซีเขาสร้างมาไม่ว่าจะสร้างคือถ้าถ้ารู้จักชาวยิปซีอ่ะเขาก็จะถ้าเรารู้จักกันง่ายๆคือคนที่ดูไพ่ดูอะไรอย่างนี้เขาจะมีกลุ่มของเขาเป็นกลุ่มเวทมนต์นู่นนี่นั่นทำคาถาอะไรพวกนี้หรือเป็นกลุ่มเล่ร่อนอะไรเงี้ยบางทีตุ๊กตาตัวนี้ยังไม่รู้จุดประสงค์ในการสร้างแน่ชัดแต่ว่าอาจจะสร้างมาเพื่อให้ลูกเขาเล่นหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางทีตุ๊กตาตัวนี้อาจจะสร้างมาเพื่อทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างตา
ค่ะ อืม อ๋อ อืม
The Doll เนี่ยมีลักษณะที่ที่พี่บอกว่าเป็นรูปร่างของเด็กแต่ว่าถ้าขึ้น insert มา
อืม
จะดูเหมือนยายแก่มากเลย
ไหนพี่แวนน้องอยากเห็น
อ่า
อ๋อมันก็ไม่เหมือนเด็กเหรอ
ใช่คือเขาระบุว่านี่คือตุ๊กตาเด็กผู้หญิง
เออ เออ
เออแต่ว่าลักษณะพี่มองยังไงก็เหมือนหญิงแก่ชราปะ
ใช่ปะ
เออ
ก็น่าน่ากลัวทุกคนเราเห็นแล้วแหละ
อืม โดยคาดว่าคือมีนักวิทยาศาสตร์ลองมาระบุว่าอันเนี้ยน่าจะสร้างมากว่าสองร้อยห้าสิบปีเลยนะ
อื
ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาโบราณเลยอะไรเงี้ย
ม ในสมัยนั้นน้องว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นที่ฮอตที่ฮิตก็ได้นะพี่ใช่ปะสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วอะ
คือ คือตุ๊กตาต้องบอกว่าของอันเนี้ยมันมันยังไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบว่าเป็นเอ่อ factory อะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นตุ๊กตาที่ชาวยิปซีอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
เขามีลูกใช่ไหมเขาก็อยากอ่าให้ลูกเขามีตุ๊กตา
อืม
อ่าได้เล่นอะไรพวกเนี้ยเขาพวกเนี้ยเขาก็จะแกะสลักเป็นไม้เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ย
เออ
ไม่มีเส้นด้ายหรือไงก็ไม่รู้เอาผมตัวเองมา
เออ
คือเพื่อทำเป็นผม
ถ้าตุ๊กตาไม้ที่น้องคิดได้น้องคิดถึงพินอคคิโอ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย เราเคยดูนะ
เขาเรียกว่าพับเพจพวกนั้นอะ
อ๋อเหรอ
คือตุ๊กตาตุ๊กตาเชิด
คืออะไรพี่อันนั้นคือ อา
อ่าเอาไว้แบบว่าเป็นตุ๊กตาที่เราไว้เคยดูแบบละครพับเพจปะ
เอ๊ย เคย เคยเห็นแต่ที่น้องดูล่าสุดก็อันเนี้ยหนุมานอะ ไปกันใหญ่แล้วตอนเนี้ย
<laughs> หนุมานมันโขนหรือเปล่า
ใช่เปล่า ที่ก็ ที่เขาจะใส่แบบเป็นไม้ ไม้เชิดอะ เหมือนแบบว่ามี
หนังตะลุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ พี่ต้องไปดูในทีมงาน
อะไรอ่ะ
insert ขึ้นมา มันจะเป็น
เดี๋ยวน่ะลำบากทนายอีกอ่ะ
<laughs> มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนตัวหนุมานตัวพระราม
หนุมานชา
อะไรอย่างงี้เลย แล้วเขาก็เป็น เป็นคนใส่ชุดสีดำ แล้วก็ ส ถือไม้ แล้วก็เชิดเหมือนที่พี่ว่าเนี่ย Puppet เนี่ย
อ๋อละครโจหลุย
ใช่เปล่า
อ่า
เออ เนี่ย อันนั้นเขาเรียก Puppet นี่ไหม?
ก็พับคือตุ๊กตาพับเพจมันคือตุ๊กตาเชิดหุ่นเชิดมันคืออะไรอะไรก็ได้ที่เรียกว่าตุ๊กตาหุ่นเชิดอ่ะมันก็เรียกว่าพับเพจแหละ
อ๋อ อืม โทษทีนะคะทุกคน
อืม
ชมพู่ความรู้น้อยมากค่ะ ใน <chuckles> ทุกเรื่อง <chuckles> อ่ะต่อพี่
ทีนี้ลักษณะตุ๊กตามันก็จะอย่างที่พี่บอกที่พี่เล่าไป
อืม อืม
ทีนี้เรามาดูว่าคนที่ครอบครองมันปัจจุบันที่พี่บอกว่าเขาเอ่อเก็บรักษามันกว่าห้าสิบปีอ่ะคือคนเนี้ยเขาชื่อว่าเคอรี่วอลตันเป็นชาวออสเตรเลียคือมีอยู่วันหนึ่งที่ชายคนเนี้ยเขาไปหมู่บ้านเก่าของเขา
ค่ะ
ที่วองกาวองกาอืม
อืม
แล้วไม่รู้นึกสับปะดนอะไรไม่รู้เขาก็ไปเดินเหมือนมีเขามีปมในวัยเด็กเขากลัวบ้านลงบ้านร้างอะไรเงี้ยมีวันหนึ่งเขาก็ชวนน้องชายเขาอะเฮ้ยลองไปสำรวจบ้านร้างกันไหมที่หมู่หมู่เอ่อเมืองวองกาวองกาเนี่ย
อืม
เขาเข้าไปในบ้านร้างของคนคนหนึ่งจังหวะที่เขาก็สำรวจไปเดินไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาเจอตุ๊กตาเลต้าเนี่ยอยู่ใต้บันได
อืม
และในจังหวะนั้นอ่ะเขาได้สบตากับตุ๊กตาเลต้าเขาบรรยายว่าว่าเขาอะรู้สึกว่าตุ๊กตาเลต้าเนี่ยบอกเขาว่าเอาฉันกลับไปหน่อยฉันอยากออกไปจากที่นี่แต่อันนี้ไม่ไม่ได้มีเสียงอะไรพูดออกมานะ
อืม
แต่คือเขาความรู้สึกของเขาอะคือเหมือนตุ๊กตาวอวอนอะว่าเอาเอากลับไปหน่อยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ป่ะด้วยเขาพอเขารู้สึกอย่างนั้นอะเขาก็เลยเอาตุ๊กตาเลต้าเนี่ยกลับมา
อ๋อ
อืม
แสดงอันนี้น้องถามนิดนึง คือเขารู้จักตุ๊กตาตัวนี้อยู่แล้วป่ะพี่ว่าไอ้ตุ๊กตาแบบนี้อันนี้คือเล็ตต้าหรือไม่ใช่หรือ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอ
คือเขาเอาง่ายๆเขาไปเดินในบ้านร้างแล้วแบบ
เจอตุ๊กตาไม้อะตัวหนึ่ง
เจอ เออตุ๊กตุ๊กลักษณะที่เขามองปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยตุ๊กตาตัวนี้มันว้าววอนเหลือเกินอ่ะมัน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 เหมือนอยากให้เขาเอากลับบ้านอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นตุ๊กตามีชื่อด้วยดิใช่ไหมทุกคนเออ
ไม่มีไม่มีก็อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นตุ๊กตาไม้แกะสลักของชาวยิปซีอ่ะแต่ทีนี้อยากรู้ที่มาที่ไปของคำว่าเลต้าป่ะ
อืม
จริงๆตุ๊กตาตัวนี้มันคือตุ๊กตาไม้ที่ไม่ได้มีชื่อที่มาของคำว่าเลต้าเนี่ยจังหวะที่เขาอ่ะกลับบ้าน
อืม
เขาเอาขึ้นหลังกระบะ
อืม
แล้วไว้ในกระสอบแล้วเหมือนหัวมันโผล่มานิดๆแล้วแบบโดนมัดหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วน้องชายของเขาที่ไปกับเขาด้วยอ่ะก็ไปมองพอมองเห็นเลต้าแล้วอ่ะเหมือนพากเสียงอ่ะเหมือนเราแบบจังหวะแบบตลกอ่ะพากเสียงอ่ะพากเสียงตุ๊กตาอันนี้ตุ๊กตาแล้วก็พูดว่า let me out
อืม
let me out
อืม
เอออะไรเงี้ยก็คือ
อ
let me out
ื ม
เอาฉันออกไปอะไรเงี้ย
คือเหมือนเป็นคำเหมือนพ้อง พ้อง พ้องเสียง เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ
เออ
เหมือน เหมือนใช้คำเล่นคำเออเหมือนเล่นคำอย่างเงี้ยป่ะพี่
เออแล้วเหมือนพาก พากเสียงเหมือนแบบคนโดนมัดอะไรเงี้ยเอ
เออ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 
อ แล้วน้องชายมันก็เลยพูดว่า เล็ตต้ามีเอา
อ่า
อะไรอย่างงี้
ก็เลยตั้งชื่อไปเลยว่าเป็นเลต้า
เลต้าอ่า
อ๋อ
เป็นคำที่มาของคำว่าเลต้า หลังจากนั้นน่ะ พอเขากลับบ้านไป อย่างที่พี่บอกว่าดูสภาพเหมือนยายแก่นู่นนี่นั่นน่ะ น้องคิดว่าเอากลับบ้านไปครอบครัวเขาจะรู้สึกไง
ใช่ เป็นพ่อแม่ เออ ขนาดทุกวันเนี้ย ถ้าเราเอาอะไรที่แบบว่าแปลกๆอ่ะ <chuckles> เออ
เข้าบ้านอ่ะ
ก็ ก็ไม่น่า เออ ก็โดนดุเหมือนกันนะ เขาก็คงแบบ เอ้ย เอาไปทิ้งซะเก็บมาจากไหน
เออ
เก็บมาทำไมอย่างเงี้ย
ไอคุณวอตันเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกันเลย ก็คือเอากลับบ้านไปที่บ้านก็แบบว่าโอ้บ่นระงมอะว่าโหเอาตุ๊กตาตัวประหลาดอะไรมาเข้ามาที่บ้านก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อ่ะ เออ ทำไมเออ
คือแบบหน้าตาก็ไม่ได้น่ารักเลยอะไรเงี้ยเออหน้าตาดูแบบไม่เหมือนน่ากลัวด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยอืมเพราะแต่ว่าคุณวอตันเนี่ยเขาก็
อืม ก็เด็ดขาดอ่ะ
ยืนยันอะ
อืม
ก็ก็จะฉันจะเก็บไว้อะฉันชอบอะอะไรเงี้ยเออ
ก็ฉัน เออเออ
แล้วทีนี้แต่หลังจากที่เอามาไว้ที่บ้านอะสักพักก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น
อืม ยังไงพี่
คือยังมีคำบอกเล่าของเด็กลูกหลานอะไรของเขาแหละ แบบบอกว่าแบบตอนกลางคืนอ่ะ ได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กตาไม้เดินเออ
อืม
หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงพูดเสียงอะไรเงี้ย เสียงแบบแบบ
ที่ไม่ใช่ตัวของเคอรี่นี่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวของที่ไปคนที่ไปเก็บอะ
อ่าไม่ไม่
ไม่ใช่ตัวเด็กอะเออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ของลูกไม่ไม่ใช่ของใครอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเสียงแบบคือลักษณะเหมือนแบบเสียงเดินของไม้ของอะไรเงี้ย ตึกตักตึกตักตึกตักในตอนกลางคืน
เออ
แต่ว่าเป็นเป็นคนที่เล่าเนี่ยคือเป็นเด็กอะไรเงี้ย คนแบบคนในครอบครัวเขาก็แบบไม่ค่อยเชื่อหรืออะไรเงี้ยอ่าเด็กอาจจะหลอนเห็นตุ๊กตาแล้วคิดไปเองอะไรเงี้ยเออแต่พอตอนเช้ามาเขาพบเป็นรอยเท้า
เออ ค่ะ
รอยเท้าเล็กๆของตุ๊กตาเดินออกไปนอกบ้าน
แล้วไปดูที่ตุ๊กตาไหมว่าแบบเท้ามันเป็นไง
อ่ะไม่มีอะไร <laughs> ไม่รู้
<laughs> เออเออ
ก็คือตุ๊กตาก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนปกติเลย
เออแต่มัน มันมีรอยเท้าที่เหมือนกับ
เออเหมือนตุ๊กตาเดินออกไปนอกบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าอ๋ออ่าเลต้าเนี่ยอาจจะเดินแบบว่าเออเหมือนตอนตกกลางคืนเขาคงแบบเดินไปสำรวจบ้านนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็เลยเชื่อกันว่าตุ๊กตาเลต้าเนี่ยอาจจะมีผีสิงอยู่เออ
ตุ๊กตา เออ อะไรอยู่เออ
เขาเพราะว่าไม่ใช่แค่คืนเดียว
อา
เขาเจอกันได้หลายเจอเหตุการณ์ประมาณเนี้ยหลายคืนมากอะไรเงี้ย
อืม
จนวันหนึ่งก็คือที่ตุ๊กตาตัวนี้โด่งดังขึ้นมาเพราะว่าคุณเคอรี่เนี่ย เขาเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยไปออกโทรทัศน์ช่อง เอ็กซ์ตร้า เขาเอาไปแล้วก็เล่าเรื่องราวของตุ๊กตาเล็ตต้าตัวเนี้ยอืมทำให้ตุ๊กตาตัวเนี้ยเลยเริ่มมีชื่อเสียงระดับโลกไปเลยสามารถดูได้ในทาง
อ้อ
YouTube นะมันยังมีคลิปแบบว่าคลิปสัมภาษณ์
ได้ เหรอเออ
เออ คลิปสัมภาษณ์คุณคุณเคอรี่เนี่ยเขาจะอุ้มตุ๊กตาเออแล้วก็
เคอรี่อะอุ้มอยู่ เออ
ให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็เล่าเรื่องราวของเขาเนี่ยแหละว่าเขาไปเจอตุ๊กตาตัวนี้ยังไงแล้วก็เจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรบ้างอืมเพราะว่าเขาก็เจอแบบว่าแต่ว่าเจอแบบว่าเล็กๆน้อยๆเจอเสียงบ้างเจออะไรบ้างของตุ๊กตาตัวเนี้ยอืม
ยังไงบ้างอืม เหมือนมีอะไรที่แปลกๆไป แตกต่างจากเดิมไป
อืม
ก็ทุกคนก็อย่าลืมไป ไปดูกันได้นะ เอาจริง
อืมไปดู
ไป ไปดูแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังได้ในคอมเมนต์
ใช่เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไม่มีซับเลย
เออ งั้นก็แปลด้วยเลย
เออ
เพราะว่าชมบอกแล้วว่าชมไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ <laughs> ต่อต่อพี่ต่อ
เออ ทีนี้เรามาดูกันว่าตุ๊กตาเลต้าเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาผีติดอันดับโลก
เออ ที่พี่บอกเมื่อกี้
อืมเพราะว่าตุ๊กตาผีอ่ะมีหลายตัวบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแอนนาเบลที่เรารู้ๆกันอยู่ที่แบบมีหนังมีอะไรพวกเนี้ยอืมมีแอนนาเบลเออพี่แวะนิดนึงแอนนาเบลไม่รู้ว่าอันนี้จะ
ค่ะพี่
on ตอนไหนแต่ก็คงนานแล้ว
ค่ะพี่
แต่ว่ายังไม่พบไม่พบบทสรุป
อืม
คือเหมือนอันนี้แวะเล่าเรื่องแอนนาเบลนิดเดียว
ได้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 
เออ คือคนที่ไปอ่าคนเนี้ยเขาเป็นลูกศิษย์ของเอ็ดวอร์เรนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เอ่อของตระกูลวอร์เรนอ่ะเขาได้รับตุ๊กตาแอนนาเบลมาแล้วทีเนี้ยเขาก็จัดโรดโชว์
อืม อืม
แอนนาเบลกับของต้องสาปอะไรของตระกูลเนี้ยที่เขาเคยจัดจัดจัดไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วระหว่างโรดโชว์อ่ะเขาเกิดเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
เหรอ
เออแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่ามันเกิดจากแอนนาเบลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้
ไม่ไม่ใช่เชิงอุบัติเหตุหรอกแต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุการตายเฉยๆเพราะว่าเอ่อผลชันสูตรก็อาจจะเป็นเดือนหรืออะไรประมาณนั้นอ่ะยังไม่รู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม ข่าวเพิ่งออกเลยเหรอพี่
อาจจะ <coughs> อะไรนะ
ข่าวเพิ่งออกเหรอ
ข่าวเพิ่งออกก็ไม่นานนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรทีนี้กลับมา <laughs> เลต้าของเราอะไรเงี้ยเออ
ได้ได้เลยพี่ มันมีความคล้ายกับแอนนาเบล แต่ถ้าพูดถึงตุ๊กตาผีน้องคิดได้หนึ่งน้องชอบด้วย ชักกี้
ชักกี้
เอ้ยรู้เออ
พูดแล้วพูดอีก
ชอบมาก เป็น เป็นแบบ มันแต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาไม้ใช่ป่ะพี่ ถ้าชักกี้
ไม่ใช่เป็นตุ๊กตาพลาสติกอันนั้นอะ
อ๋อ เออ เออเออ
แต่ว่าชักกี้เนี่ยก็เป็นตุ๊กตาที่เป็นตอนแรกเป็นพลาสติก
อ่ะ
พอเหมือนโดนย้ายวิญญาณอะย้ายวิญญาณของโจรเข้าไปในชักกี้ใช่ป่ะร่างกายชักกี้อะจากพลาสติกอะเขาจะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ขึ้นเรื่อย
นุ่มนิ่มปะ ดูนุ่มนิ่ม
ๆมันมันไม่ใช่นุ่มนิ่มชักกี้อะคือถ้าถ้าวิญญาณเข้าอะเวลานานๆไปอะ
<chuckles>
อ่าร่างกายเขาก็จะเป็นมนุษย์ยิ่งขึ้น คือมีตับไตไส้พุงมีเครื่องในอะไรเงี้ย
อ๋อ นั่นเขาสื่อแบบนั้นเหรอเธอ ฉันก็คิดว่าเขามันนุ่มนิ่ม
มันไม่ใช่สื่อแบบ มันไม่ใช่สื่ออย่างนั้น มันคือซีนสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยชักกี้มันจะโดนแบบว่าหั่นนู่นนี่นั่นมันยังมีเลือดเออ
ใช่เออเออ เออว่ะ เออว่ะ ใช่ที่มันโดนแทง
ดูจริงปะเนี่ย
ดูจริง แต่ว่าแค่รู้สึกว่าแบบเขาเขาน่ารักโดยที่แบบอุ้ยมันดูแบบมันดูงูยอ่ะ มันดูแบบมีแก้มมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราชอบ แล้วเวลาเขาพูดทีนึงหรือเขาเล่นบทโหดอย่างเงี้ย
เริ่มน่ากลัวแล้วเด็กคนนี้
<laughs> เออเดี๋ยวชอบเอากลับมาได้แล้วกลับมาเล็ตต้าค่ะ
แต่ว่าที่พี่เล่ามาทั้งหมดอะเล็ตต้าไม่ใช่ผีที่เลวร้าย
อ๋อ
คือบางคนเจอแล้วแบบว่า เอ้ยเขา
แปลกๆว่ะ
ให้โชคด้วยนะ อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม เพราะว่าเรื่องไอแอนนาเบลหรือว่าอะไรชักกงชักกี้อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคำสาปที่ดูแบบว่าเออหลอกหลอนทำร้ายร่างกายคน แต่ว่า
ใช่พี่
เล็ตต้านี่ไม่มีเลย เลตต้าแค่เหมือนมีสัญญาณ
อืม
poltergeist อะไรนิดๆหน่อยๆบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเขาได้โชคจากเลตต้านี่นะ มันก็คือเหมือนฝั่งตรงข้ามกลายเป็นแบบว่าตุ๊กตาผีที่ดี แต่มีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่เลตต้าทำอ่ะเป็นสิ่งที่ดีในตอนแรก แต่อาจจะหลอกล่อเพื่อให้ทำในสิ่งชั่วร้ายก็ได้
นั่น
เพราะว่าคนยุโรปอะไรเงี้ยเขาจะมีความเชื่อเหมือนเทวทูตของศาสนาเขาอะจะมีรูปร่างประหลาด แต่ว่าซาตานอ่ะจะมีรูปร่างที่ดีเป็นสื่อความหมายว่า
อ๋อ
เอ้ย บางสิ่งที่ดูอาจดูดีอ่ะ
ความจริงก็เลวร้ายนะ
อ่ะ เออ อะไรอย่างนี้แต่ว่านี่หนึ่งเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ย้อนแย้ง
ประมาณนั้น ค่ะ
มาเฉยๆ ส่วนในปัจจุบันนี้ ต้องบอกว่าคุณเคอรี่วอลตันเนี่ยยังเก็บตุ๊กตาอย่างที่พี่บอกว่าเก็บตุ๊กตาตัวเนี้ยไว้กว่า ห้าสิบ ปีที่บ้านของเขาที่ออสเตรเลียเนี่ยแหละ อืม รัฐควีนแลนด์
อย่างนี้คือเขาก็ไม่ไม่เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปขายหรือไปทำอะไรต่อเพราะเจอสมมติว่าเราเจอเรื่องแปลกๆตัวน้องตัวเนี้ยอยู่ๆมีอาการเดินได้หรือมีวันนี้วางไว้ตรงนี้พรุ่งนี้มันไปอยู่อีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออเราก็รู้สึกว่าหุยไม่เอาแล้วกลัวไปทิ้งดีกว่าเขาไม่
เพราะ ไม่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตุ๊กตาที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือว่ามีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ใน museum
อ่า
นะจัดแสดงสิ่งของต้องสาปอะไรแถวแบบ
อืม
ยุโรปแถวรัฐสหรัฐอเมริกาเลยพวกเนี้ยมีเยอะเลย
อืม
พวกที่จัดแสดงของต้องสาปอะไรก็แต่คุณคุณวอลตันเนี่ยมันไม่ให้ใครเขาจะเก็บไว้เอง
ค่ะ เออ
อืมเลยโดยเก็บรักษาไว้กว่าห้าสิบปี
แล้วที่เมื่อกี้พี่เล่าเมื่อกี้พี่บอกว่าเอ่อถ้าคนที่แบบได้แตะได้สัมผัสหรือได้แบบว่าได้มีเจ้าตัวเนี่ยเล็ตต้าเนี่ยครอบครองเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของโชคดีก็ได้ใช่ป่ะพี่อย่างนี้คุณเคอรี่เขาเจออะไรบ้างไหมแบบหมายถึงว่าได้รับโชคหรือว่ามีเรื่องดีๆไงบ้างไหมเขาได้บอกป่ะ
อืม คือ เขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาได้โชคแบบไหน
ค่ะ
แต่เขารู้สึกว่า เขาอยากเก็บเลต้านี่ไว้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นคนเหมือนคนในครอบครัว แล้วก็เลต้าเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใคร
อ่า
ไม่เคยทำร้ายใครในครอบครัวเขา แค่แค่เหมือนอย่างที่พี่บอกว่ามันมีแค่อาการ poltergeist ตุ๊กตาขยับ
แต่แค่ไม่ทำร้ายใครก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีแล้วเอาจริง
เออ ถ้ามองในมุมหนึ่งคือเขาสามารถเอาเลต้าเนี่ยไปออกรายการได้เยอะเลย
อืม เออนี่ใช่ไหมนี่ก็ถือว่าเป็นโชคว่ะ
ใช่
ได้เงินอีกเออว่ะ
ใช่เขาเขาเอาเอาเอาเลตคือเขาอ่ะเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปบางครั้งก็
แป๊บนึงทุกคนดูท่าอุ้มตุ๊กตา
เออเขาไม่เขาเขาอุ้มอยู่งี้จริงๆ
จริงเหรอเออว่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูแล้ว
เออก็ถ้าไปดู ถ้าไปดูถ้าไปดูเนี่ยในไอ้ที่พี่บอกว่าออกรายการแล้วสัมภาษณ์เขาอุ้มอยู่เงี้ยแล้วก็พูดนั่งปุ๊บสภาพนี้เลยปุงปุยปุยอย่างเงี้ยเลย
อ่าอ่ายูทูบใน เหรอเออว่ะเออ
เออ แล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าก็คือเล็กต้าตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้ทำร้ายใครเขาแบบว่าไม่จำเป็นต้องให้ใครเขาจะเก็บรักษามันไว้
อืม ก็รัก
เพราะเขารู้สึกว่าผูกพันกับกับตัวเลต้าก็บางครั้งคือเขาไม่ไม่ไม่ได้เอาไปให้ museum แต่ว่าบางครั้งก็เขาก็จัดแสดงโชว์หรืออะไรเงี้ยเอาให้คนภายนอกเข้ามาดูเลต้าในบ้านเขาบ้างอะไรเงี้ยเอ่
อาอ๋อก็ให้คนนอกก็เข้ามาดูได้ถ้าอย่างนั้น
อ ใช่เพราะว่าบางคนก็มามาถึงก็บอกว่าเอ้ยบางคนถึงกับร้องไห้เลยนะพวกนักสะสมพวกแบบว่าคนที่ล่าท้าผีอะไรเงี้ย
เออเออ
บางคนมาเจอเลต้าร้องไห้เพราะบอกเหมือนเจอญาติที่หายไป
อืม อ๋อนึกว่าปลื้มปิติเหมือนถ้าน้องอะถ้าเจอชักกี้อะน้องคงแบบ
แบบ โอ
มันทัชใจน้องมากมันแบบอุ๊ยฉันเจอแล้วฉันเจอเธอเป็นๆแล้วอยากถ่ายรูปอยากขอลายเซ็นอยากแบบ
้ เอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ที่อยู่แล้วก็ให้ให้ให้แบบว่าคุณคุณผู้ชมส่งชักกี้มา
ได้เลยค่ะ
<laughs> คนอะไรจะชอบชักกี้ขนาดนี้เออ
ชอบเออเวลาแบบเห็นตามแบบเป็นเดินร้านร้านของเล่นเขาเรียกอะไรนะพี่ที่ไหนนะ
อืม สะพานเหล็ก
เออนั่นน่ะน้องจะชอบแบบเฮ้ยพี่เจอแล้วเจอชักกี้แล้วเฮ้ยน้องเจอชักกี้แล้วอะไรเงี้ยชักกี้ชักกี้ไม่ซื้อแพงไป
แต่ซื้อไหม <laughs>
<laughs> อ่ะกลับมาต่อกลับมาต่อเลต้า
เออ ก็อย่างที่บอกว่าคือเขาจัดแสดงอ่ะอืม
บางคนก็ร้องไห้ใช่ไหมพี่อืม
อืม หรือบางคนเขาก็เชื่อว่าเลต้าเนี่ยอาจจะเป็นวิญญาณของเด็กที่จมน้ำเพราะขณะที่เขาพูดเรื่องว่าเอ้ยเลต้ามาจากไหนนู่นนี่นั่นแล้วพูดถึงเด็กที่จมน้ำแล้วเลต้าขยับ
อืม อืม
อืมหรือบางคนก็อย่างที่พี่บอกว่าเป็นวิญญาณยิปซีอะไรพวกนั้นอะไรเงี้ยตอนจัดแสดงอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ก็คือหนึ่งตัวที่เรามาพูดถึงเนาะจริงๆตุ๊กตาผีอย่างที่พี่บอกก็คือมันก็จะมีอีกหลายชนิดหลายแบบใช่ไหมอย่างแอนนาเบลอ่ะพี่ว่าแอนนาเบลตัวตัวจริงก็จะคงเหมือนในหนังปะ
ใช่ ใช่ครับ อ่า เคยเคยเจอเคยเคยเห็นป่ะรูปของแอนนาเบลตัวจริงไม่เหมือนไม่เหมือนในหนังนะ
ไม่เคย ไม่เคย หรอ
แอนนาเบลในหนังอะเหมือนเลต้าเดอะดอเนี่ย
แอนนาเบลมันมันต้องเป็นเป็นตัวตุ๊กตาผู้หญิงตัวชุดเดรสยาวป่ะพี่ใช่ป่ะวะ
แต่ในในของตัวจริงอะของตัวจริงอะคือตุ๊กตานุ่น
อืมในหนังอะ
แบบหน้ากลมๆจมูกเป็นสามเหลี่ยมแบบตุ๊กตานุ่นอะแอนนาเบลในหนังอะเหมือนเล็ตต้า
เออ
the Doll เนี่ย
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาไม้เหมือนกันอืม
อย่างงี้มันก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจได้ป่ะพี่ แบบว่าตัวเล็ตต้าเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทำแบบเหมือนหนัง
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจในดีไซน์ก็ได้อาจจะเป็นเออ
เออเออเออในดีไซน์ดีกว่า อืมนี่ก็คือตัวเดียวแล้วก็อย่างอย่างที่บอกไปนะคะ
อืม
ว่ามันก็มีตุ๊กตาผีตัวอื่นๆ รวมถึงของอื่น
ใช่มันจะมีของต้องสาปอีกเยอะเลย
ๆ ใช
เออ่ ไม่ว่าจะเป็นเพชร
อ่า
อ่าแจกัน
แจกันเพชร เออน้องเคยได้ยินเออ
แปรงสีฟัน
แล้วก็แบบพวกภาพ
เออด้วยเออด้วยพูดพูดมั่วนะเออมั่วซั่ว
<laughs> ไม่คือคิดของตัวเองอยู่ไง แล้วก็อยากพูด แล้วก็เธอก็ใส่มาเนี่ย <laughs> เออ อย่างภาพอย่างเงี้ย มันมีนะ
อ่า
มันมีแบบไปที่เป็นภาพหรือเป็นเป็นอะไรวะ เหมือนเป็น
ภาพวาดสีน้ำมัน
ไม่ใช่ภาพภาพผี
ภาพถ่าย
เออ เอาเป็นว่านั่นแหละมันมีหลายอย่างมากทุกคน <laughs> ที่เป็นของต้องสาป
อ่าฮะ
เราเรียกใช้คำนี้ได้ไหมพี่แวน
ใช่เป็นของต้องสาปครับ
อืม
อืม
ของผีสิงอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อด้วย
ใช่
ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราด้วย
ใช่ครับ
อืม โอเค แล้วก็ถ้าเหมือนเดิมนะคะทุกคน ใครที่อยากรู้ของสิ่งอื่น
อืม
ที่เป็นเกี่ยวกับของต้องสาป
อ่า
อืม
หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่อยากรู้เรื่องหลอนๆอาจจะเป็นพิธีกรรมเป็นอ่าเป็นผีในตำนานอะไรพวกนี้
อ่า
เราจะหยิบยกมาเล่า
ทั้งไทยทั้งเทศได้หมดเลย
อ่า
เออ ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ